นี่ใช่ไหมครับที่เรียกว่า Xmax ทรงซิ่งนะวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะวัยรุ่นสายซิ่งเนี่ยห้ามพลาดเลยคันนี้ของแต่งเยอะมากๆนะครับอาจจะไม่ได้เป็นของแบบว่าเป็นแบรนด์เนาะไม่ใช่เป็นปั๊มเมม Brembo นะแต่คันนี้บอกกันเลยว่าคาร์บอนทั้งคันนะครับและของมันมีราคาของมันอยู่แล้วนะคาร์บอนเนี่ยเราเริ่มมาดูกันก่อนเลยนะอันดับแรกเลยด้านบนนะครับเห็นไหมครอบแฮนด์บนคาร์บอนนะครับตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับชิ้นใต้ล่างก็ยังเป็นคาร์บอนเลยนะครับคือทั้งแฮนด์เนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับและงานดีด้วยไม่มียับเลยนะครับกระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับเก๊ะนะคาร์บอนหมดเห็นป่ะดูดิงานสวยมากๆของใหม่ทั้งหมดนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ดูด้านหน้าต่อนะครับบอกงี้คือถ้าใครอยากได้ขายึดชิวกับชิวหน้าเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยบอกเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอันนี้เราถอดไว้ให้ดูเป็นทรงแบบว่าทรงซิ่งนะวัยรุ่นเนี่ยชอบทำแบบนี้กันนะครับมีหูกระต่ายคาร์บอนนะครับครอบแบตคาร์บอนครอบไฟหน้าคาร์บอน บังโคลนหน้าคาร์บอนโอ้โหทั้งคันครบๆนะคันนี้และชุดสีอะดูดีๆมันเป็นแบบว่าขาวมุกชมพูม่วงๆนะครับให้เข้ากับสีล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นล้องาน ซี เอ็น ซี ล้อชุดนี้อยู่มันหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะครับล้อตัวนี้ไม่ใช่ล้อฟอสนะแต่แบบลายมันเหมือนไงหล่อเหมือนกันนะครับอ่ะดูคาร์บอนต่อนี่เห็นไหมตัว Z คาร์บอนทั้งคันน่ะบอกกันเลยคันนี้และใครที่เคยแต่ง Xmax อ่ะจะรู้เลยนะครับคาร์บอนงานดีไม่ดีเนี่ยดูตรงท้ายได้เลยนะครับตรงท้ายเนี่ยมันหุ้มยากคือร่องมันเยอะนะครับและให้ดูท้ายคันนี้ไงคาร์บอนแบบงานเรียบมากๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับอ่ะและขาดไม่ได้เลยนะครับท่อ จี พี Racing นะครับไทเทเนียมยกชุดท่อชุดนี้อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้นะแพงมากเบาด้วยเสียงดีด้วยนะครับและรอบเครื่องเนี่ยเห็นป่ะน็อตอ่ะมันดู clean เลยนะครับคันนี้ดูดสดนะเจาะอยู่บล็อกนะแต่เครื่องเดิมมีน้ำมันไล่ อี แปดห้า มานะครับใครรับได้มาไปเรารับประกันเครื่องยนต์ให้อยู่แล้วนะครับอ่ะน็อตนะคมทั้งคันแบบเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยประมาณสัก ห้าหกพัน นะครับแล้วโช้คหลังเนี่ยเป็นแกสซี่ทรงมันจะสูงประมาณสามสองศูนย์นะครับตัวนี้นะคือให้ทรงรถมันเตี้ยลงนะครับโช้คตัวนี้ใช้ดีนะครับเห็นเขาใช้กันเยอะและเบาะนะนี่ทรงเชงเลยทรงเตี้ยๆเลยเตี้ยแบบเตี้ยจ๋าเลยนะแต่ว่าขับก็ดีนะหมอบสบายเลยนะและที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะตัวนี้เพิ่งมาใหม่เป็นตัวปิดจับหลังของ M ธนูทอง ซี เอ็น ซี สวยๆอันนี้เกือบ สองพัน แล้วนะเนี่ยเราเบิกไปเนี่ยเพราะว่าไม่อยากขายแบบว่าจับหลังโบโบแต่ถ้าอยากได้จับหลังเดิมเราหามาให้นะครับจัดให้ได้นะครับอยากได้แบบตรงไหนบอกนะครับเราจัดให้ได้หมดอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกข้างกันดีกว่านะครับ อ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับนี่แข้งทำสีตัวนี้นะลายเหมือนแบบเป็นลาย airline นะสวยมากๆนะครับแข้งอย่างเงี้ยทำสีอย่างเงี้ยเหมือนลาย paint อย่างเงี้ยเกือบเกือบ สองพัน แล้วเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมีฝาปิดจานหน้านะครับตัวนี้เป็น billet นะครับชุดเนี้ยอยู่มาแล้ว สองพันห้าร้อย นะครับสวยมากๆนะครับดูดูแบบดูแน่นดูเต็มนะครับแล้วจะมีสายระบายไอน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ก็พันกว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ขาตั้งคู่โครเมียมขาตั้งเดี่ยวโครเมียมสวยดี clean clean ดีนะครับอยากให้เห็นล้อหน้านิดนึงชัดๆนี่ลายแบบเหมือนล้อฟอร์สจริงๆอ่ะ ซี เอ็น ซี อย่างเงี้ยสีม่วงก็หล่อนะเดี๋ยวเราไปบอกราคากันดีกว่า อ่ะเราบอกไปกันแต่ราคาของแต่งนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันก่อนคันนี้ปีมันยี่สิบนะครับอยากให้ดูเลขกิโลนิดนึงมาดูนี้เร็วอ่ะรถคันนี้วิ่งมาเพียง หกพันสี่ร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับเรารับประกันให้อยู่แล้วว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถเครื่องเดิมนะครับมีไล่ข้างนะบอกตรงมีแคมด้วยนะครับแต่ว่าโอเคนะเครื่องไม่มีดังนะครับควันไม่มีไหลนะครับเราซื้อหมดนี้ลูกเดิมนะไม่ได้เป็นลูกหัวนูนกำลังอัดนะครับลองสตาร์ทดูชึ่งเดียวติดนี่ดู เดินเบานิ่มๆนะครับแต่เติมน้ำมัน อี แปดห้า นะบอกอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลฟังเสียงท่อดูนะครับ อ่ะเนี่ยแจ๋วว่ะน่าจะแรงอ่ะคันนี้นะ อ่ะคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยของแต่งอ่ะก็คุ้มแล้วนะครับลองคิดกันดูนะของแต่งเนี่ยวัยรุ่น Xmax เนี่ยจะรู้เลยนะครับคาร์บอนอย่างเงี้ยเบิกใหม่ต้องมีประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นแล้วนะครับท่อก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะครับล้ออีกก็หมื่นกว่าบาทแล้วของแต่งคันนี้ประมาณ แปดเก้า หมื่นเป็นไปได้นะเพราะว่าไหนจะน็อตอีกอุดจับหลังอีกเบาะอีกนะจัดทรงอีกนะครับอ่ะคันนี้เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะปีสองพันยี่สิบคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับเท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยต้องดาวน์ทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับอ่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาเพจเราได้เลยนะครับ Bancha จุดตรงกลาง Superbike นะครับเพจ Facebook นะแล้วก็ฝากผลงานเราด้วยนะครับไม่จะเป็น YouTube นะครับ TikTok นะครับฝากกดหัวใจผมหน่อยนะครับกดติดตามผมดีนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ